สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้ก็มาผัดหมูใส่ผักคันจองค่ะมาเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะมีกระเทียมเจียวมีผงนัวน้ำตาลทรายแดงเต้าเจี้ยวซอสฝาเขียว แล้วก็มีพริกลูกโดดพริกสดค่ะมาดูเลยค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่ง เอามาดูนะคะ เราก็ใส่หมูแดดเดียวลงไปผัด น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมนั่นเลยค่ะ ใช้ผัดได้เลย เสร็จเรียบร้อยใส่ ผักคันจองลงไปเลยค่ะปึ๊บนี่ เต็มกระทะเลยค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ผัดผักกันจองให้นุ่มก่อน นี่ค่ะ ได้สวยเลยค่ะ นี่ค่ะนุ่มแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะ ป๊าบใส่เต้าเจี้ยว ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ เต้าเจี้ยว ป๊าบซอสฝาเขียว ป๊าบน้ำปลา ป๊าบผงนัวนิดหน่อย ลูกโดดค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยผัดอย่างไวเลยค่ะ ผัดแห้งๆเลยค่ะนี่ค่ะ ปั๊บ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟ เลยค่ะปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ จานเลยค่ะ โอ้โห สีสวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดผักกันจอง หมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะจะใส่หมู3ชั้นหรือว่าหมูก็ได้นะคะแล้วแต่คมพันมีหมูแดดเดียวก็เลยใส่หมูแดดเดียวค่ะสวยสวยค่ะอร่อยเลิศรสเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ ผัดหมูแดดเดียวใส่ผักกันจองค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ